ที่วัดยกกระบัตร ตำบลยกกระบัตร อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร นายศักดา เนติพัฒน์ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร เข้าร่วมโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร โดยมีนายชัยวัฒน์ ตุลธกิจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร เป็นประธานเปิดโครงการ โดยโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร จัดขึ้นเพื่อให้บริการแก่เกษตรกร ในการแก้ไขปัญหาการผลิตด้านการเกษตรได้อย่างรวดเร็ว ทั่วถึง และสอดคล้องกับความต้องการของเกษตรกร โดยมีการบูรณาการความร่วมมือ ระหว่างหน่วยงานวิชาการ หน่วยงานส่งเสริม และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมพัฒนาฟื้นฟูเกษตรกร ให้สามารถทำการผลิตทางการเกษตร ได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน โดยเป็นการปฏิบัติงานในเชิงรุก ทำให้เกษตรกรในพื้นที่เป้าหมาย ได้รับบริการทางการเกษตรอย่างครบวงจร เช่น การวิเคราะห์ดิน การวินิจฉัยโรคพืช โรคสัตว์ โรคสัตว์น้ำ รวมถึงการถ่ายทอดเทคโนโลยี และฝึกอบรมความรู้การเกษตรเสริมเพิ่มเติม เปิดให้บริการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่จำนวน 34 คลินิก และการให้บริการของหน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้อง อีกทั้งยังมีการมอบพันธุ์พืชและพันธุ์ปลาให้กับเกษตรกร ซึ่งด้านของสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร ได้มีการออกบูธประชาสัมพันธ์ ถึงบทบาทหน้าที่ของสภาเกษตรกรจังหวัด และสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัด ตามพระราชบัญญัติสภาเกษตรกรแห่งชาติ พ.ศ. 2553 การขึ้นทะเบียนองค์กรเกษตรกร กองทุนการออมแห่งชาติ และเปิดบริการรับเรื่องราวร้องทุกข์ด้านการเกษตร พร้อมนำผลิตภัณฑ์กลุ่มองค์กรเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร มาร่วมกิจกรรมจำหน่าย สร้างรายได้ให้กับกลุ่มเกษตรกรต่อไป
นี้เรามาในโครงการคลินิกเคลื่อนที่ที่วัดยกกระบัตรนะครับ เราในนามสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร เราจึงมาประชาสัมพันธ์บทบาทหน้าที่ของ สภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร และก็สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัด ตามพระราชบัญญัติสภาเกษตรกรแห่งชาติ พ.ศ. 2553 นะครับ และเปิดบริการการรับขึ้นทะเบียนองค์กรเกษตรกร แล้วก็พร้อมรับเรื่องราวร้องทุกข์ต่างๆของเกษตรกรเราได้นำ ผลิตภัณฑ์ของกลุ่ม องค์กรเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้กับเรานะครับ มาร่วมจำหน่ายภายในงานนี้ และเป็นการประชาสัมพันธ์ให้กับกลุ่มอีกช่องทางหนึ่ง ขณะนี้เรามีการสรรหาเครือข่ายระดับหมู่บ้าน ใน จังหวัดสมุทรสาครนั้น ก็จะมีทุกอำเภอ และแต่ละอำเภอก็จะมีทุกตำบลและทุกหมู่บ้าน เพื่อให้เราได้แก้ปัญหาในระดับฐานรากขึ้นมาสู่ในระดับ จังหวัด และก็ไปสู่ระดับชาติต่อไปครับ
วันนี้เราได้มาจัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารของปี 2567 นะครับสำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้คือเป็นการทำงานเชิงรุกของหน่วยงานภายใต้สังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์การทำงานแบบเข้าถึงพื้นที่เกษตรกร มีการให้บริการด้านคลินิก เกษตรในหลาย ๆ ด้าน เช่น คลินิกพืช คลินิกประมง คลินิกดิน คลินิกปศุสัตว์ และอีกหลายคลินิกนะครับ แล้วนอกจากนี้แล้วเรายังมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาร่วมบูรณาการในการให้บริการกับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของราชการด้วยกันส่วนเอกชนนะครับ และวันนี้เราได้รับความอนุเคราะห์จากท่านเจ้าคุณนะครับ พระคุณเจ้าเจ้าอาวาสวัดยกกระบัตรให้ใช้สถานที่นะครับ และวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร ท่านชัยวัฒน์ตุลธกิจนะครับ มาเป็นประธาน ซึ่งคลินิกที่ได้รับความสนใจมากที่สุด คือตอนนี้ก็คือคลินิกปศุสัตว์นะครับ เรามีการบริการทำหมันฉีดวัคซีนให้กับสัตว์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสุนัขหรือแมว รวมทั้งเรามีในเรื่องของการแจกพืชพันธุ์ดี ไม่ว่าของสำนักงานเกษตรจังหวัดนะครับ ของกรมวิชาการเกษตร รวมถึงของศูนย์พืชสวนจังหวัดสมุทรสาคร ทั้งนี้เรายังมีในเรื่องของปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพนะครับ ให้บริการกับเกษตรกรโดยสถานีพัฒนาที่ดิน จังหวัดสมุทรสาครนะครับ รวมถึงเรามีหน่วยงานของสหกรณ์มาให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดตั้งกลุ่มนะครับ สำนักงานตรวจบัญชีสมุทรสาครก็มาให้ความรู้เรื่องของการทำบัญชีนะครับ แล้ว อีกหลายหน่วยงานมากมายเลยนะครับ